สวัสดีครับจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้จะมารีวิววิธีการใช้งานนะครับ ว่าตัว OBD รุ่น P สิบเก้า Plus นะครับ ใช้งานยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือตัวเครื่องมันนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มีรูปทรงบางนะครับ ดูนะครับนี่ครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่หนานะครับ ไม่เทอะทะนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์วัดแสงอัตโนมัติให้นะครับ ตัวนี้คือปลั๊กเสียบ เพื่อไปเข้าต่อที่พอร์ต OBD ของรถนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นกาว สองหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งที่ฐานนะครับ เมื่อเราแกะกาวออกก็ไปติดตั้งวางที่คอนโซลรถได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสายสัญญาณนะครับ ให้อีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็คือหัวปลั๊กตัวนี้นะครับ จะไปเสียบที่พอร์ต OBD ของรถนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้นะครับ เราก็จะเสียบที่ด้านหลังจอ นะครับเนี่ยครับ อย่างนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปรูนี้นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะครับ เสียบแล้วนะครับ แล้วเราก็นะครับ เอา ตัว ปลั๊ก OBD ตัวนี้ไปเสียบกับ OBD ของรถนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณใต้พวงมาลัยนะครับแถวๆนี้นะครับ รถผมก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบนิดนึงนะครับ นี่นะครับ หลังจากเราเสียบแล้วนะครับ ตัว OBD ก็จะติดหน้าจอขึ้นมาให้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ รอ OBD Connect กับรถนิดนึง ก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้เลยนะครับ เป็นหน้าจออย่างนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ ก็จะตัว OBD ตัวนี้ก็จะมีปุ่มด้านบนตัวนี้ นะครับ อยู่สี่ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม ปุ่มแรกนะครับ คือปุ่มเปิดปิด OBD นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้นะ ปุ่มที่สองคือปุ่มเลื่อนลง ของเมนูนะครับ ปุ่มที่สามคือปุ่มเลื่อนขึ้นของเมนูนะครับ ปุ่มสุดท้ายคือปุ่มเข้าเมนูและปุ่มเปลี่ยน รูปแบบหน้าจอนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ผมกดปุ่มสี่นะ คือปุ่มนี้ คือปุ่มนี้นะครับ ผมจะกดปุ่มนี้ ก็คือการเปลี่ยนหน้าจอนั่นเองนะครับ OBD นี้สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้ทั้งหมดหกแบบนะครับผมกดนะ เห็นนะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าจอ หน้าจอที่สอง หน้าจอที่สามจะเป็นค่ารวมให้นะครับ ดูค่าได้ครบๆจบในตัวเดียวสิบสองค่าเลยนะครับ หน้าจอที่สามนะครับ หน้าจอที่สี่ หน้าจอที่ห้า อันนี้จะเป็น Boost Turbo Boost Turbo ก็จะดูได้สำหรับรถบางรุ่นเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับ คราวนี้มาดูปุ่มที่สองกับปุ่มที่สามนะครับทำอะไรได้บ้าง ปุ่มที่สองก็คือกดลงไปมันก็จะเปลี่ยนค่าด้านบนเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้เป็น Air โฟร์ เห็นไหมครับ เป็นเทอร์โบหน่วยเป็นบาร์เทอร์โบหน่วยเป็นปอนด์นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ระยะเวลาที่เราขับรถหรือสตาร์ทรถนะครับ ระยะทางที่เราขับรถนะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือเวลานะครับ เวลาจะตรงเลยนะครับ เพราะรับสัญญาณจากดาวเทียม จี พี เอส มานะครับ อันนี้คือตัวความแรงของ จี พี เอส นะครับ ณ ตรงนั้นนะครับ ว่าเท่าไหร่ เอ เอส แอล คือความสูงต่ำระดับน้ำทะเลนะครับ ดี ไอ อาร์ คือแจ้งให้เราทราบว่าตอนนี้รถเราหันหน้าไปทางทิศอะไรนะครับ อี ซี ที คือ Engine Coolant Temp นะครับ คืออุณหภูมิหม้อน้ำหรือน้ำหล่อเย็นนั่นเองนะครับ อาร์ พี เอ็ม คือวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็จะแสดงเป็นตัวเลขดิจิตอลให้เลย เอฟ ยู อี ก็คืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แมป คือแรงดันท่อไอดีนะครับ Oil โอ ไอ ที คือ Oil Temp นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ อ่า ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มสามนะครับ ปุ่มสามนะครับทำอะไรได้บ้าง ปุ่มสามก็คือการเปลี่ยนค่าตัวเลขด้านล่างนั่นเองนะครับ ว่าเราจะเอาค่าอะไรขึ้นมาดู นะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนปุ่มสี่นะครับ ถ้าเรากดค้างไว้ ถ้าเรากดกดแล้วปล่อยคือการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เนี่ยครับ กดแล้วปล่อยคือการเปลี่ยนหน้าจอ ถ้าเรากดค้างไว้สองวินาทีนะครับ กดค้างไว้ มันจะเข้าสู่เมนูให้ทันทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนกดปุ่มสองหรือสามเพื่อเลื่อนแถบตัวนี้ลงขึ้นลงนี่ครับสองหรือสามนะครับสองหรือสามกดสามคือเลื่อนลง กดสองคือเลื่อนขึ้นอย่างเงี้ยนะครับเมื่อเราจะเข้า setting อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กดปุ่มอ่าพออยู่ตรงแถบแสงอยู่ตรง setting แล้วเราก็กดปุ่มสี่เพื่อ enter รับค่ามัน แล้วก็เลื่อนต่อคือปุ่มสองปุ่มสามนั่นเองเนี่ยครับ เข้าไปตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าความเร็วเนี่ยครับ speed alarm ก็สามารถเข้าไปตั้งได้นะครับ ว่าเราจะตั้งเท่าไหร่ อันนี้โรงงานตั้งมาอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเราจะเพิ่มจะลดก็กดปุ่มสองปุ่มสามเพื่อเลิกเอ่อเพิ่มหรือลดมันนะครับ แค่นี้กดปุ่มสี่ออกนะครับ ตั้งเตือนอุณหภูมิหม้อน้ำได้ ตั้งเตือนวัดรอบเครื่องยนต์ได้ ตั้งเตือนแบตเตอรี่ได้นะครับ นี่นะครับ ลูกเล่นมีเยอะครับ สามารถเปลี่ยนสีตัวเลขได้นะครับ อ่านะครับ อันนี้เราก็มาดูอีกทีหนึ่ง โอ บี ดี นี้สามารถสแกนโค้ดได้นะครับ โดยเรากดไปที่ปุ่มสี่ค้างไว้สองวินะครับ จะเห็นคำว่า โอ บี ดี Diagnose นะครับ บรรทัดที่สามนะครับ แล้วก็เลื่อนแถบแสงลงมานะครับ แล้วกดปุ่มสี่ จะเห็นคำว่าสแกนนะครับ ก็คือการสแกนโค้ดนั่นเอง นะครับ การเคลียร์ก็คือการเคลียร์โค้ดหรือลบโค้ดนะครับ ส่วนปุ่มหนึ่ง ปุ่มหนึ่งก็คือสมมติเราไม่อยากดู โอ บี ดี ครับ คือเราต้องการที่จะปิดมันก็ปิดได้ไม่ต้องไปดึงปลั๊กเข้าออกให้ปลั๊กมันหลวมนะครับ เราก็กดปุ่มสี่ไอ้ปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับขอโทษค้างไว้ นี่ครับ โอ บี ดี ก็จะดับไปเลยนะครับ ถ้าเราต้องการเปิดมาใหม่ก็กดปุ่มหนึ่งค้างไว้เหมือนเดิม เนี่ยครับ โอ บี ดี ก็จะทำการบูต เครื่องขึ้นมาให้ใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ต้องรอเขา connect กับ อี ซี ยู ของรถนิดหนึ่งนะครับ การใช้งานง่ายๆครับ แค่นี้เองนะครับ ใช้งานไม่ยากครับ หน้าจอคมชัดสวยงามนะครับ สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอได้นะครับ ถึงหกรูปแบบนะครับ ตัวเลขมีขนาดใหญ่หนานะครับ ตัวเลขจะออกหนาๆตัวทำให้เราดูได้ง่ายนะครับชัดเจนสบายตามากนะครับ นี่นะครับ การใช้งานก็ง่ายๆครับ แค่เสียบปลั๊ก ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆของตัวรถนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ได้เลยนะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับ โอ บี ดี ตัวนี้รับประกันการใช้งานให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ มีปัญหา ส่งเคลมมาได้เลยนะครับ เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันที ไม่มีการซ่อมนะครับ ครับ ขอจบคลิปรีวิวนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ